คุณเคยสงสัยไหมว่าคฤหาสน์หลังใหญ่ที่ดูสงบสุข ซ่อนความลับอะไรเอาไว้บ้าง สามีของฉันพูดคำหนึ่ง คำที่เปลี่ยนชีวิตฉันทันที และทำให้ฉันต้องเปิดเผยความลับเก่าแก่กว่า ยี่สิบห้า ปี ทุกคนคิดว่าฉันเป็นเพียงภรรยาธรรมดา แต่คืนนี้ความจริงทั้งหมดจะถูกเปิดเผย ความลับที่ใครก็ไม่กล้าพูด อำนาจที่ถูกซ่อนไว้ และคฤหาสน์หลังนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป คุณพร้อมหรือยัง ที่จะรู้ความจริงที่ไม่มีใครเคยกล้าเปิดเผย สามีของฉันยืนอยู่กลางห้องรับแขก รอบตัวเขาเต็มไปด้วยญาติญาติของเรา เสียงหัวเราะและบทสนทนากำลังคุกรุ่น แต่คำพูดของเขาเพียงคำเดียวทำให้ห้องนั้นเงียบสนิท ฉันเสียใจที่แต่งงานกับเธอ เขาพูดต่อหน้าคนทั้งหลาย น้ำเสียงเย็นชาที่ไม่เคยได้ยินจากเขามาก่อน เหมือนมีมีดคมกรีดลงบนใจฉัน ฉันกลืนน้ำลายกำมือแน่น หัวใจเต้นแรงจนแทบจะทะลุออกมา สายตาทุกคู่จับจ้องมาที่ฉัน ความอับอายและความโกรธปะปนกันจนมองไม่ชัด ฉันเพียงเงียบ ไม่ตอบคำพูดใดๆ เดินช้าๆผ่านห้องรับแขก ฝีเท้าเก็บเสียงราวกับทุกคนหายใจรอฉันทำอะไรสักอย่าง เมื่อถึงประตูคฤหาสน์ ฉันแตะมือไปที่ลูกบิด ความเย็นของโลหะกระแทกเข้ามาในฝ่ามือ เหมือนเป็นสัญญาณให้ฉันตัดสินใจ ฉันหันกลับไปมองเขา เห็นสายตาตกใจและความพยายามควบคุมสถานการณ์ แต่ฉันเพียงยิ้มบางๆ ราวกับทุกคำพูดของเขาไร้ความหมาย ฉันก้าวผ่านประตู ปิดมันลงเบาๆ แต่เสียงปิดประตูนั้นดังก้องในใจทุกคน เหมือนประกาศให้รู้ว่าสิ่งที่เขาพูดไม่สามารถทำร้ายฉันได้อีก ฉันเดินเข้าไปในคฤหาสน์ กลิ่นไม้เก่าและความเย็นของหินอ่อนโอบล้อมตัวฉัน ทุกห้องยังคงเหมือนเดิม แต่ครั้งนี้ฉันรู้สึกว่าเป็นเจ้าของที่แท้จริง เสียงกระจกสะท้อนแสงไฟ ทำให้ฉันเห็นเงาตัวเอง นิ่งและแข็งแรงกว่าที่เคย ความโกรธและความเจ็บปวดแปรเปลี่ยนเป็นพลัง ฉันหยิบกุญแจสำคัญขึ้นมาจากโต๊ะ หมุนมันอย่างช้าๆ ประตูอีกบานเปิดออกสู่ห้องลับ ห้องที่ฉันเก็บความลับและแผนการทั้งหมด สามีพยายามเข้ามาหาฉัน แต่ฉันเพียงยกมือหยุดเขา สายตาฉันเย็นยะเยือก ทุกคนที่เคยหัวเราะอยู่ข้างนอกตอนนี้ยืนตกตะลึง ฉันเริ่มเดินสำรวจคฤหาสน์ เปิดประตูทุกบาน แต่ละห้องเผยให้เห็นความร่ำรวยและอำนาจที่เขาไม่เคยรู้ ฉันเป็นผู้ควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างในนี้ เขาพูดอะไรสักอย่างแต่ฉันไม่ฟัง ฉันเพียงมองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นสวนกว้างและสนามสะท้อนแสงจันทร์ ความรู้สึกช็อกและอับอายของเขาทำให้ฉันยิ้มในใจ ฉันรู้แล้วว่าฉันไม่จำเป็นต้องพูด หรืออธิบายอะไรอีกต่อไป ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในมือฉัน และคืนนี้ ทุกคนจะรู้ว่าเจ้าของตัวจริงคือใคร ฉันยืนมองแสงจันทร์ที่สะท้อนอยู่บนผืนน้ำ ลมกลางคืนพัดผ่านเข้ามา เย็นพอให้สติของฉันนิ่งลง แต่หัวใจยังเต้นด้วยแรงที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน เสียงฝีเท้าหนักๆดังจากด้านหลัง สามีของฉันเดินเข้ามาใกล้ แต่ฉันไม่หันกลับ เพียงรับรู้ถึงแรงสั่นของความหวาดกลัวที่เขาพยายามปกปิด เขากลืนน้ำลาย ใบหน้าที่เคยมั่นใจเริ่มสั่นไหว เมื่อพบว่าฉันยืนอยู่ในห้องลับ ซึ่งเขาไม่รู้เลยว่าเป็นหัวใจสำคัญของทั้งคฤหาสน์ สายตาเขากวาดมองไปรอบๆ เอกสาร ตู้เซฟ แผนผังทรัพย์สิน ทุกอย่างที่เขาเคยคิดว่าเป็นของตัวเอง ตอนนี้อยู่ภายใต้กุญแจที่ฉันถือ ฉันเดินไปแตะกล่องเหล็กขนาดใหญ่ในมุมห้อง พื้นเย็นจับฝ่าเท้า ความรู้สึกเย็นไหลขึ้นมาตามกระดูกเหมือนเตือนให้ฉันระวัง ฉันเปิดกล่อง ช้า แต่มั่นคง เสียงโลหะเสียดกันดังขึ้น ทำให้เขาสะดุ้ง ในกล่องนั้นมีเพียงสมุดปกหนาสีดำ แต่แค่เห็นเขาก็ซีดลงทันที เพราะเขารู้ว่ามันคืออะไร ฉันวางสมุดลงบนโต๊ะไม้ หน้าโต๊ะสะท้อนแสงไฟอ่อนๆ ทำให้บรรยากาศน่ากดดันจนห้องทั้งห้องดูคับแคบ ฉันเปิดสมุด หน้าแรกเต็มไปด้วยลายเซ็นของเขา แต่เป็นลายเซ็นที่เขาไม่คิดว่าจะได้เห็นอีก นี่คือสัญญาที่คุณลงชื่อไว้ ฉันพูดช้าๆ เสียงฉันนิ่งจนเขาแทบไม่กล้าหายใจ สัญญาที่คุณยกทรัพย์สินทั้งหมดให้ฉันถ้าคุณดูถูกฉันต่อหน้าผู้อื่น หน้าเขาเปลี่ยนสี แววตาตื่นตระหนกค่อยๆขยายกว้าง เขาถอยหลังไปหนึ่งก้าว แต่ชนกับตู้เหล็กด้านหลัง ราวกับติดอยู่ในกรงที่มองไม่เห็น ฉันยังคงพลิกหน้าไปเรื่อยๆ เสียงกระดาษเสียดกันคมชัดในความเงียบ ทุกหน้าคือหลักฐาน ทุกหน้าคือสิ่งที่เขาประมาทในตอนที่คิดว่าฉันไม่มีอำนาจอะไรเลย ฉันเงยหน้าขึ้น สบตาเขาตรงๆ เขาสั่นจนมองเห็นได้ชัด เหมือนคนที่เห็นความจริงช้ากว่าที่ควรจะเป็น ฉันเดินผ่านเขา ประตูไม้เปิดออกพร้อมกลิ่นของอากาศเย็นภายนอก ญาติญาติที่ยืนอยู่ด้านนอกต่างมองเข้ามา สีหน้าตกใจรอคำตอบรอเหตุการณ์ที่จะตามมา ฉันหยุดตรงหน้าประตู มองไปยังกลุ่มคนเหล่านั้น แสงโคมไฟด้านบนส่องลงบนใบหน้าฉัน ทำให้เงาของฉันทอดยาวบนพื้นเหมือนเส้นแบ่งเขตอำนาจ ตั้งแต่คืนนี้ ฉันพูดด้วยเสียงที่ไม่ดัง แต่ทุกคนได้ยินชัดเจน คฤหาสน์นี้อยู่ภายใต้การดูแลของฉันเพียงผู้เดียว ญาติบางคนอ้าปากค้าง บางคนกระซิบกันเบาๆ สามียืนนิ่งราวกับขาของเขาไร้เรี่ยวแรง เขารู้ว่าทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้ว และไม่มีทางย้อนคืนได้ ฉันเดินลงบันไดอย่างสงบ แสงจากโคมตามทางทอดเป็นแนวยาว ทุกก้าวที่ฉันเดิน เหมือนเสียงบอกลาอดีตที่เคยเจ็บปวด เมื่อมาถึงปลายบันได ฉันหยุดอีกครั้ง สายลมจากสวนพัดเข้ามา หญ้าไหวสะท้อนแสงจันทร์ ให้ความรู้สึกเหมือนค่ำคืนนี้กำลังเฝ้าดูการเปลี่ยนแปลงนี้ ฉันหันกลับไปมองเขา ชายที่เคยคิดว่ามีอำนาจเหนือทุกคน ตอนนี้ยืนเงียบ ไร้คำพูด ไร้ทางหนี และในวินาทีนั้นเอง ฉันรู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่ค่อยๆไหลกลับเข้ามาในตัว บางสิ่งที่ฉันเคยเสียไปนานแล้ว บางสิ่งที่เขาไม่เคยอยากให้ฉันมี อำนาจที่แท้จริง ฉันก้าวต่อไป ตรงไปยังประตูหน้าคฤหาสน์ ก่อนที่ฉันจะเปิดมัน เสียงหนึ่งดังขึ้นข้างหลัง เสียงที่ทำให้หัวใจฉันเย็นวาบ ราวกับมีเงามืดลอยเข้ามาปิดทับ เสียงที่ไม่ใช่ของสามี แต่เป็นเสียงของคนที่ฉันไม่คิดว่าจะได้ยินอีกในชีวิตนี้ เสียงนั้นดังมาจากมุมมืดของโถงทางเดิน ชา ต่ำ และหนักพอให้ลมหายใจของฉันสะดุดไปหนึ่งจังหวะ ในที่สุด เธอก็ตัดสินใจเสียที ฉันหันกลับอย่างช้าๆ แสงไฟเหนือศีรษะส่องลงบนพื้นหินอ่อน แต่ไม่ถึงร่างของคนที่กำลังก้าวออกมาจากเงามืด เมื่อเธอก้าวเข้าสู่แสง ฉันรู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวหยุดนิ่ง ผู้หญิงในชุดกระโปรงสีดำยาวถึงข้อเท้า ใบหน้าเรียบเฉย ดวงตาคมเหมือนคนที่รู้ความลับของทุกคนในบ้านหลังนี้ แม่สามีของฉัน ผู้หญิงที่เงียบ เฝ้ามอง และไม่เคยพูดเกินสามประโยคในแต่ละวัน แต่วันนี้ เธอยิ้ม รอยยิ้มบางๆที่ไม่เคยแสดงต่อหน้าฉันมาก่อน เป็นรอยยิ้มที่ทำให้สันหลังฉันเย็นวาบ เหมือนกำลังก้าวสู่พื้นที่ที่ไม่มีวันออกมาเหมือนเดิมอีก สามีของฉันรีบเดินเข้ามาขวางหน้า น้ำเสียงร้อนรนเกินกว่าจะปกปิดได้ แม่ เรื่องนี้ผมจัดการได้ เธอยกมือขึ้น นิ้วเรียวยาวของเธอหยุดเขาในทันที ราวกับสายลมที่ตัดผ่านใบหญ้า ลูกทำพลาด เธอพูดเบา แต่ทุกคำชัดเจนจนฉันได้ยินเหมือนถูกกระซิบข้างหู ห้องโถงทั้งห้องเงียบลงอย่างประหลาด ญาติที่ยืนอยู่ไกลๆละสายตาจากกัน ไม่มีใครกล้าขยับ ฉันมองใบหน้าของเธอ มันนิ่ง เหมือนไม่เคยรู้สึกอะไร แต่ในดวงตา มีบางอย่างที่กดดันจนฉันแทบหายใจไม่ออก เธอค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ เสียงส้นรองเท้ากระทบพื้นดังเป็นจังหวะ ก้องสะท้อนจนเหมือนเต้นอยู่ในหน้าอกของฉัน ฉันเฝ้าดูเธอมานาน เธอพูด ดวงตาไม่ละไปจากฉันแม้เพียงเสี้ยววินาที ลมหายใจของฉันเริ่มหนักขึ้น หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ เหมือนร่างกายรู้ว่าเธอไม่ได้มาที่นี่เพื่อแค่ตำหนิลูกชาย แต่เพื่ออะไรที่ลึกกว่านั้น เธอยื่นมือมาจับแขนฉัน สัมผัสเย็นจนฉันสะดุ้ง เหมือนมือของคนที่ผ่านเรื่องราวมากเกินกว่าจะเดาได้ คฤหาสน์นี้ เธอกระซิบ ไม่เคยเป็นของเขาแม้แต่วันเดียว ฉันชะงัก สามีของฉันเบิกตากว้าง ราวกับไม่เคยได้ยินประโยคนี้มาก่อน แม่สามีหันไปมองเขา สายตาของเธอทำให้เขาถอยหลังอย่างควบคุมไม่ได้ ใบหน้าซีดเหมือนถูกดึงความมั่นใจออกไปจนหมด เธอหันกลับมาหาฉัน ใบหน้าของเธออยู่ใกล้จนฉันได้กลิ่นหอมอ่อนๆ กลิ่นดอกไม้ยามค่ำคืนที่แฝงความลึกลับ มีบางอย่างที่ฉันต้องให้เธอดู เสียงเธอชัด ชา เหมือนกำลังเชื้อเชิญให้ก้าวลงไปในเส้นทางที่มีเพียงทางเดียว เธอหมุนตัว เดินนำฉันไปทางปีกตะวันตกของคฤหาสน์ ปีกที่ทุกคนในบ้านหลีกเลี่ยง เพราะไฟในทางเดินส่วนนั้นไม่เคยติดครบ และอากาศเย็นกว่าปกติอย่างประหลาด ฉันเดินตาม ด้วยหัวใจที่เต้นแรงจนเหมือนโลหิตไหลขึ้นขมับ เสียงสามีเรียกฉัน แต่ฟังดูห่างไกล เหมือนเขาถูกทิ้งไว้ในอีกโลกหนึ่ง โลกที่เขาไม่มีสิทธิ์ก้าวเข้ามาอีก แม่สามีหยุดที่ประตูไม้เก่า ประตูที่ฉันไม่เคยเห็นใครเปิดมาหลายปี ลวดลายสลักบนบานประตูดูเหมือนจะเคลื่อนไหวเบาๆ ภายใต้แสงไฟริบหรี่ เธอหันกลับมา แววตานิ่ง แต่ลึกจนฉันต้องกลืนน้ำลาย ความจริงทั้งหมดเริ่มจากที่นี่ เธอพูด ก่อนคว้าลูกบิด บิดมันอย่างช้าๆ เสียงกลไกเก่าที่เสียดกันดังขึ้น ลึก แห้ง และทำให้ลมหายใจฉันแข็งค้างในอก เมื่อประตูเปิดออก กลิ่นอับที่ผสมกับกลิ่นไม้เก่าพุ่งออกมา แสงสลัวภายในเผยให้เห็นบางสิ่งที่ทำให้ฉันต้องหยุดนิ่ง สิ่งที่อยู่ในห้องนั้น คือสิ่งที่ฉันไม่เคยคาดคิด และไม่เคยรู้มาก่อนว่ามันเกี่ยวข้องกับฉันมาตลอดชีวิต แม่สามีเอียงหน้าเล็กน้อย ยิ้มบางๆ ก่อนพูดประโยคที่ทำให้หัวใจฉันตกลงไปในความว่างเปล่า เข้ามาแล้วเธอจะรู้ว่าเพราะอะไรฉันถึงเฝ้ารอวันนี้มานานมาก ฉันก้าวข้ามธรณีประตูเข้าไป อากาศภายในห้องเย็นกว่าด้านนอกอย่างชัดเจน เย็นจนผิวหนังฉันขนลุก เหมือนความเย็นนั้นไม่ใช่อุณหภูมิ แต่เป็นอะไรบางอย่างที่เกาะติดอยู่ในอากาศ แสงจากโคมไฟด้านนอกลอดผ่านเข้ามาเพียงเล็กน้อย ทำให้ห้องดูเหมือนกล่องความลับที่ถูกปิดผนึกไว้หลายสิบปี แม่สามีเดินตามเข้ามาช้าๆ ประตูปิดลงข้างหลังเราอย่างแน่น เสียงปิดดังพอให้ใจฉันสะดุ้งขึ้นมาอีกครั้ง สายตาของฉันเริ่มปรับกับความมืด และทีละนิด ฉันเริ่มเห็นรูปร่างของสิ่งต่างๆภายในห้อง ตู้ไม้สูง โต๊ะยาวที่ปกคลุมด้วยผ้าสีซีด ผนังที่ทาด้วยสีเข้มจนแสงแทบไม่สะท้อน และตรงกลางห้อง มีแท่นหินเตี้ยๆ บนแท่นนั้นวางกรอบรูปใบใหญ่ กรอบรูปที่ถูกคลุมด้วยผ้าดำสนิท ฉันรู้สึกถึงแรงบางอย่าง แรงที่ดึงสายตาของฉันให้จ้องไปที่มัน แม้หัวใจจะเตือนให้ฉันมองไปทางอื่น แม่สามีเดินไปยืนข้างแท่น ปลายนิ้วของเธอแตะผ้าคลุมอย่างเบามาก เหมือนกำลังปลุกบางสิ่งที่หลับไหลอยู่ เธอไม่พูดสักคำ ราวกับเธอต้องการให้ห้องนี้เล่าเรื่องของมันเองก่อน ฉันก้าวเข้าไปใกล้ เสียงของตัวเองในอกดังชัดเจนกว่าความคิด แรงเต้นหนักจนรู้สึกเหมือนร่างฉันสั่นตาม กลิ่นอับผสมกลิ่นไม้เก่าเริ่มเข้มขึ้น เหมือนห้องนี้ไม่ต้อนรับผู้มาใหม่ หรืออาจเป็นเพราะฉันควรจะเคยอยู่ที่นี่ตั้งแต่แรก เพียงแต่ไม่เคยรู้ แม่สามียกมือขึ้นช้าๆ ดึงผ้าคลุมออก ผ้าสีดำหล่นลงบนพื้น เสียงเบามาก แต่กลับดังกึกก้องในอกฉัน ภาพในกรอบ ชัดเจนจนลมหายใจฉันสะดุด มันคือภาพถ่ายเก่า ซีด และมีรอยขีดข่วนตามกาลเวลา ภาพของผู้หญิงคนหนึ่ง ใบหน้าคม ดวงตาลึก รอยยิ้มบางๆ ท่าทางสงบแต่แฝงด้วยพลังบางอย่างที่อธิบายไม่ได้ ผู้หญิงในภาพ เหมือนฉันจนแทบไม่ต่างกันเลยแม้เส้นเดียว ฉันยืนนิ่ง นิ่งจนรู้สึกเหมือนร่างฉันไม่ใช่ของตัวเอง หัวใจฉันเต้นแรงจนเจ็บ และความเย็นในห้องเริ่มไหลเข้าไปในเส้นเลือด นี่ ฉันพยายามพูด แต่เสียงแผ่วจนแทบไม่ได้ยินเอง แม่สามีมองฉัน สายตาไม่ใช่ความตกใจ แต่เป็นสายตาของคนที่รอให้ฉันเห็นความจริงนี้มานาน เธอเหมือนมากใช่ไหม เธอพูดเบา แต่มีแรงกดดันในคำพูดจนฉันต้องกลืนน้ำลาย ฉันหันมองภาพอีกครั้ง ครั้งนี้ฉันสังเกตมากขึ้น รายละเอียดที่เคยคิดว่าเป็นของฉันเท่านั้น โครงหน้า ดวงตา รูปปาก แม้กระทั่งรอยไฝเล็กๆบริเวณกรอบหน้า ทุกอย่างเหมือนฉันอย่างประหลาด ราวกับผู้หญิงในภาพ คือใบหน้าของฉันจากอีกโลกหนึ่ง แม่สามีวางมือบนแท่น น้ำเสียงของเธอนุ่มลง แต่ยิ่งนุ่ม มันยิ่งน่ากลัว นี่คือแม่แท้ๆของเธอ หัวใจฉันหยุดไปหนึ่งจังหวะ เลือดในตัวเหมือนแผ่ซ่านกลับขึ้นหัวอย่างรวดเร็ว จนหูฉันอื้อไปชั่วขณะ ฉันไม่เคยรู้มาก่อน ไม่เคยได้ยินแม้แต่เงาของเรื่องนี้ คนที่ฉันเรียกว่าพ่อแม่มาตลอดชีวิต คนที่เลี้ยงฉันมา ไม่เคยบอกอะไรเลย แม่สามียิ้มเล็กน้อย ยิ้มที่มีความจริงซ่อนอยู่มากจนเกินกว่าจะเข้าใจในทันที เธอไม่เคยสงสัยใช่ไหมว่าทำไมทุกครั้งที่เธอเข้ามาในคฤหาสน์นี้ ประตูบางบานเหมือนเปิดรับเธอ ไฟบางดวงติดขึ้นเอง หรือแม้แต่รูปภาพบางรูปที่เหมือนจะหันมามองเธอ ฉันขนลุกซู่ ความทรงจำหลายอย่างที่เคยคิดว่าเป็นความบังเอิญ กลับแล่นผ่านหัวอย่างรวดเร็ว เสียงประตูที่เปิดเอง แสงไฟตามทางเดินที่กระพริบเฉพาะเวลาฉันเดินผ่าน ความรู้สึกคุ้นเคยของห้องบางห้องทั้งที่ฉันไม่เคยเข้า แม่สามีเดินเข้ามาใกล้ฉัน เธอพูดช้า เสียงเบาราวกับกลัวว่าความจริงจะทำให้ฉันล้มลงตรงนั้น คฤหาสน์นี้เคยเป็นของแม่เธอทั้งหมด ฉันชะงัก อากาศรอบตัวเหมือนหนาวลงอีก และที่สำคัญที่สุด เธอจ้องลึกเข้ามาในดวงตาฉัน จนเหมือนทะลุเข้าไปในใจ เธอได้รับสิทธิ์ทั้งหมดโดยชอบธรรมตั้งแต่วันที่เธอเกิด ฉันถอยหลังไปหนึ่งก้าว ท้องฟ้านอกหน้าต่างมีเสียงลมพัดแรงขึ้น ราวกับธรรมชาติเข้าร่วมรับรู้การเปิดเผยนี้ด้วย แต่ก่อนที่ฉันจะได้ถามอะไร แม่สามีเอื้อมไปเปิดลิ้นชักเล็กๆด้านล่างแท่น ลิ้นชักนั้นมีเพียงกล่องไม้ใบหนึ่ง เก่า แต่ถูกดูแลอย่างดี เธอวางกล่องนั้นลงบนมือฉัน กล่องหนักพอจะทำให้แขนฉันสั่นเล็กน้อย เปิดดูเถอะ เธอพูด สายตาไม่ละจากใบหน้าฉัน ฉันค่อยๆเปิดฝา และสิ่งที่อยู่ในกล่องทำให้ลมหายใจของฉันหายไปในทันที เพราะมันคือสิ่งที่เชื่อมโยงความจริงทั้งหมด และคือจุดเริ่มต้นของความลับที่ทั้งคฤหาสน์เฝ้าซ่อนมาตลอดหลายสิบปี ฉันมองลงไปในกล่องไม้ ด้านในเรียงรายไปด้วยเอกสารเก่า สมุดบันทึก จดหมายเก่า และแผ่นกระดาษที่ขอบเหลืองกรอบตามกาลเวลา ทุกแผ่นเต็มไปด้วยลายมือคม บอกเล่าเรื่องราวของคนในครอบครัว เรื่องราวที่ไม่เคยมีใครในบ้านนี้กล้าพูด ฉันหยิบสมุดเล่มหนึ่งขึ้นมา ฝ่ามือเย็นจับกระดาษเก่า แต่แรงสั่นในตัวฉันไม่ได้มาจากความหนาว แต่เป็นจากความตระหนักถึงสิ่งที่กำลังจะเห็น สมุดเล่มนั้นเปิดมาหน้าแรก และมีลายมือบรรยายวันเกิดของฉัน แต่ไม่ใช่วันเกิดที่ฉันรู้ มันระบุชัดเจน พร้อมคำอธิบาย ว่าฉันคือผู้รับมรดกทั้งหมดของคฤหาสน์นี้ โดยตรงจากผู้หญิงในกรอบรูป ฉันหัวใจเต้นแรงจนแทบออกจากอก ปากฉันแห้ง สายตาฉันพร่ามัว ความรู้สึกเหมือนตกลงไปในหลุมลึกที่ไม่มีทางขึ้น แม่สามียืนอยู่ข้างฉัน เงียบ แต่ทุกการหายใจของเธอกดดันจนฉันไม่กล้าขยับ ทุกอย่างที่เขาพูดเมื่อสักครู่นี้ เธอชี้ไปที่สามีของฉันที่ยืนอยู่หน้าห้อง ล้วนแต่เรื่องหลอกลวง เพื่อปกปิดความจริงที่ถูกซ่อนไว้มานานหลายสิบปี ฉันพยายามพูด แต่คำพูดค้างอยู่ในลำคอ แม่หมายความว่าฉัน แม่สามีพยักหน้า สายตาเข้มจนฉันรู้สึกเหมือนโดนเจาะลึกเข้าไปในหัวใจ ใช่ เธอเป็นเจ้าของคฤหาสน์นี้โดยชอบธรรม และเป็นผู้มีสิทธิตัดสินทุกสิ่งทุกอย่างในบ้านหลังนี้ ฉันหันไปมองสามี สีหน้าของเขาเปลี่ยนเป็นขาวซีด ใบหน้าซีดจนฉันแทบจำไม่ได้ น้ำเสียงเขาสั่น แต่แต่ฉันฉันคิดว่าฉันควบคุมทุกอย่าง แม่สามีหัวเราะเบาๆ เสียงเย็นยะเยือก เธอไม่เคยควบคุมอะไรเลย ทุกอย่างที่คิดว่าคือของตัวเอง ล้วนอยู่ในมือของเด็กสาวตรงหน้าเธอตั้งแต่แรก ฉันค่อยๆหันกลับมามองกล่องไม้ สมุดบันทึก เอกสารทุกแผ่น ราวกับกำลังรอให้ฉันอ่านต่อ เพื่อเข้าใจอดีตทั้งหมด ฉันเปิดอ่านจดหมายฉบับหนึ่ง ลายมือที่คุ้นเคยแต่เก่า เขียนว่า ลูกคือผู้ที่สืบทอดคฤหาสน์นี้ อย่าให้ใครมาหลอกเธอ และอย่าให้ใครคิดว่าพวกเขาเหนือกว่าเธอ ทุกอย่างจะกลับมาเป็นของเธอในเวลาที่เหมาะสม น้ำตาค่อยๆไหลลง ไม่ใช่เพราะความเสียใจ แต่เพราะความเข้าใจ ว่าตลอดชีวิตที่ผ่านมาฉันถูกปกป้องจากเงามืดที่ฉันไม่เคยเห็นแม่สามียื่นมือมาแตะบ่าฉันเบาๆคืนนี้เธอจะได้รู้ทุกสิ่ง ไม่ใช่แค่เรื่องคฤหาสน์แต่รวมถึงทุกความลับของครอบครัวนี้ฉันรู้สึกถึงแรงสั่นในตัวเหมือนโลกทั้งใบกำลังหมุนรอบฉันความกลัวความโกรธความสงสัย และความตื่นเต้นปะปนกันอย่างไม่อาจแยกออกแม่สามีค่อยๆเปิดประตูอีกบานหนึ่งบานประตูนำไปสู่ห้องลึกที่สุดของคฤหาสน์ที่ฉันไม่เคยรู้จักแต่แววตาของแม่สามีบอกฉันว่าทุกความจริงที่ซ่อนอยู่กำลังรอฉันเข้าไปพบฉันก้าวเข้าไปในห้องนั้นความมืดหนาทึบแต่มีแสงไฟบางส่วนจากโคมเล็กๆส่องสว่างเพียงโต๊ะไม้กลางห้อง บนโต๊ะนั้น มีสมุดเล่มใหญ่ที่สุดในกล่องไม้ปกหนังสีดำถูกปิดด้วยกุญแจทองคำขนาดเล็กและฉันรู้ทันทีนี่คือกุญแจที่จะเปิดเผยความลับทั้งหมดแม่สามียื่นกุญแจให้ฉันเธอพร้อมหรือยังที่จะรู้ความจริงทั้งหมด มือของฉันสั่นแต่ฉันยอมรับฉันหยิบกุญแจ และเสียบเข้าล็อกเสียงคลิกดังขึ้นเบาๆแต่ดังก้องอยู่ในใจฉันฉันเปิดสมุดหน้าแรกเผยให้เห็นแผนผังของคฤหาสน์ทั้งหมดพร้อมกับสัญลักษณ์และรหัสบางอย่างทุกหน้าพร้อมบรรยายว่าใครเป็นใครใครลอบทำอะไร ใครคิดหลอกลวงใครฉันอ่านต่อหน้าหน้าผ่านไปแต่ละหน้าทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตกลงไปในโลกที่ฉันไม่เคยเห็น เรื่องราวของครอบครัวการต่อสู้ชิงอำนาจความลับที่ปกปิดมานานหลายสิบปี และความจริงที่ไม่มีใครกล้าพูดทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้อยู่ตรงหน้าฉัน และฉันรู้ทันทีว่าต่อจากนี้ฉันไม่ใช่แค่ผู้รับมรดกแต่เป็นผู้ควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างในคฤหาสน์นี้ฉันค่อยๆพลิกหน้าสมุดแต่ละหน้าที่อ่านทำให้หัวใจเต้นแรงขึ้นทุกที เรื่องราวถูกบันทึกอย่างละเอียดตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายจนถึงเหตุการณ์ปัจจุบันทุกความลับที่ถูกปิดซ่อนถูกเปิดเผยตรงหน้าฉันหมดแล้วแม่สามียืนเงียบข้างๆแต่สายตาของเธอร้อนแรง เหมือนกำลังอ่านใจฉันอยู่ทุกวินาทีเธอเห็นไหมเธอกระซิบทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับครอบครัวนี้มีแผนและเหตุผลทั้งหมดและทุกคนที่คิดว่าเหนือกว่าเธอล้วนตกเป็นเบี้ยล่างในเกมนี้โดยไม่รู้ตัวฉันมองภาพสามีของฉัน เขายืนหน้าซีดสายตาเต็มไปด้วยความสับสนและความกลัวทุกครั้งที่เขาพูดคำใดฉันไม่สนใจเพราะฉันรู้แล้วว่าเขาไม่มีอำนาจเหนือฉันอีกต่อไป สมุดเล่มใหญ่บอกเรื่องราวของคฤหาสน์นี้ทั้งหมด ทุกห้องทุกซอกทุกมุม มีรหัสและสัญลักษณ์ ทุกคนในบ้านที่คิดว่ารู้ทุกอย่าง ไม่เคยเข้าใจความหมายที่แท้จริงของมัน ฉันเริ่มอ่านหน้าในที่สุด หน้าที่ระบุชัดเจน ว่าทรัพย์สินทั้งหมด และการควบคุมครอบครัว ถูกกำหนดให้ฉันตั้งแต่แรกเกิด ฉันกลืนน้ำลาย แรงสั่นสะท้านไหลผ่านร่าง รู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหมุนรอบตัวเอง แม่สามียิ้มบางๆ ดวงตาของเธอส่องประกายบางอย่าง ที่ฉันไม่เคยเข้าใจจนกระทั่งตอนนี้ และนี่ เธอก้าวเข้ามาใกล้ เป็นเหตุผลว่าทำไมฉันถึงให้ลูกชายเธอแต่งงานกับเธอ เพื่อให้ทุกอย่างกลับสู่ผู้ที่สมควรได้รับ และเพื่อทดสอบว่าเธอแข็งแรงพอหรือไม่ ที่จะยืนอยู่ตรงนี้ ฉันหันไปมองสามี เขายังคงนิ่ง ร่างของเขาสั่น เหมือนความมั่นใจที่เคยมีถูกฉีกออกไปหมดสิ้น แต่ฉันไม่คิดว่าเขาจะพูดสิ่งนั้นต่อหน้าญาติทั้งหมด แม่สามีหัวเราะเบาๆ เสียงเย็นยะเยือก แต่ก็มีความชอบใจอยู่ในนั้น ฉันรู้สึกถึงพลังในตัวเอง แรงที่ฉันไม่เคยรู้จักมาก่อน แรงที่กำลังเติบโต แรงที่ทำให้ฉันรู้ว่าฉันไม่ใช่แค่เจ้าของคฤหาสน์ แต่เป็นผู้ที่สามารถควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างในบ้านหลังนี้ ฉันค่อยๆวางสมุดลงบนโต๊ะ หันไปมองสามี ใบหน้าของฉันเย็นยะเยือก สายตาเต็มไปด้วยความมั่นใจที่เขาไม่เคยเห็น ตั้งแต่นี้ไป ฉันพูด เสียงนิ่งแต่หนักแน่น ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในมือฉัน สามีพยายามพูดบางอย่าง แต่ฉันยกมือขึ้น สัญญาณเดียวก็ทำให้เขาหยุด แม่สามีพยักหน้า เหมือนให้ฉันรับช่วงต่อ และในวินาทีนั้น ฉันรู้สึกถึงความเป็นเจ้าของที่แท้จริง ไม่ใช่เพียงคฤหาสน์ แต่เป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในโลกใบนี้ของครอบครัวนี้ ฉันก้าวไปที่หน้าต่างใหญ่ มองสวนกว้าง สระน้ำสะท้อนแสงจันทร์ และฉันรู้ว่า คืนนี้ ฉันไม่ใช่ผู้ถูกทดสอบอีกต่อไป ฉันคือผู้ชนะ ผู้ที่มีอำนาจเหนือทุกคน เหนือทุกความลับ เหนือทุกสิ่งที่เคยเกิดขึ้น แม่สามียิ้ม สายตาของเธออบอุ่นแต่เข้ม ตอนนี้ ทุกอย่างอยู่ในมือเธอแล้ว ฉันหันกลับไปมองสามี เห็นความกลัว เห็นความเสียใจ และเห็นความพยายามที่ไร้ประโยชน์ ทุกอย่างที่เขาเคยคิดว่าเป็นของตัวเอง ตอนนี้เป็นของฉันทั้งหมด ฉันยิ้ม รอยยิ้มที่เย็นแต่เต็มไปด้วยความมั่นใจ และในใจ ฉันรู้ว่า ไม่มีใคร ไม่มีสิ่งใด ที่จะมาหยุดฉันได้อีก ฉันวางสมุดบันทึกและเอกสารทั้งหมดลงบนโต๊ะ ความหนักของอดีตและความลับที่ถูกปกปิดมากว่าครึ่งชีวิต ตอนนี้อยู่ตรงหน้า แต่ไม่ใช่เพื่อทำร้ายฉันอีกต่อไป แม่สามียืนอยู่ข้างฉัน เธอเงียบ เพียงมองฉันด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ เหมือนยืนยันว่าฉันพร้อมแล้วสำหรับทุกสิ่ง ฉันหันไปมองสามี เขานิ่งเงียบ เหมือนเพิ่งเข้าใจว่าทุกคำพูดที่เคยพูด ทุกการกระทำที่เคยคิดว่ามีอำนาจ ตอนนี้ไม่มีค่าอีกต่อไป ฉันเดินออกจากห้องลึกของคฤหาสน์ ผ่านทางโถงที่เคยดูมืดและน่ากลัว แต่ตอนนี้สว่างขึ้นราวกับโลกทั้งใบต้อนรับฉัน ทุกห้องทุกมุม เต็มไปด้วยความทรงจำ และพลังของฉัน เมื่อมาถึงห้องรับแขก ญาติญาติยังคงยืนอยู่ แต่คราวนี้พวกเขาไม่กล้าขยับ ทุกสายตาจับจ้องไปที่ฉัน ฉันยกศีรษะ สายตาเต็มไปด้วยความมั่นใจ รอยยิ้มเย็นแต่สง่างามปรากฏบนใบหน้า คฤหาสน์นี้ ฉันพูดช้าๆ และทุกสิ่งที่อยู่ในนี้ ตอนนี้เป็นของฉัน เสียงพูดของฉันชัด หนักแน่น ไม่มีความลังเล ทุกคนได้ยิน และรู้ว่ามันคือความจริง สามีคุกเข่าลง ไม่ได้ร้องขอหรืออ้อนวอน แต่เพื่อยอมรับความจริง ว่าสิ่งที่เขาเคยคิดว่ามี ไม่เคยเป็นของเขาเลย แม่สามียิ้ม และค่อยๆถอยออกไป ปล่อยให้ฉันยืนอยู่ตรงกลางคฤหาสน์ เป็นผู้ครอบครองที่แท้จริง ผู้ที่เข้าใจความลับทั้งหมด และพร้อมจะกำหนดอนาคตด้วยมือของตัวเอง ฉันมองไปรอบๆ คฤหาสน์ที่ครั้งหนึ่งเคยเต็มไปด้วยเรื่องราวปิดซ่อน ตอนนี้สว่างไสว และทุกความลับถูกเปิดเผยแล้ว ความรู้สึกหนักอึ้งในใจค่อยๆจางลง แทนที่ด้วยความสงบและความมั่นใจ ฉันก้าวขึ้นบันได เดินผ่านห้องแต่ละห้อง สัมผัสกับทุกซอกมุม รู้สึกถึงพลังที่ไหลผ่านตัวฉัน คืนนี้ ฉันไม่ใช่ผู้ถูกทดสอบ ไม่ใช่ผู้ถูกควบคุม ฉันคือผู้ชนะ ผู้ที่ครอบครองอดีตปัจจุบันและอนาคตของคฤหาสน์หลังนี้ แสงจันทร์สาดส่องเข้ามาทางหน้าต่างใหญ่ สะท้อนบนพื้นหินอ่อน ทำให้เงาของฉันยาวทอดลง เหมือนประกาศให้ทุกคนเห็น ว่าฉันคือเจ้าของตัวจริง ผู้ที่ไม่มีใครและไม่มีสิ่งใดหยุดได้ ฉันยิ้ม ไม่ใช่รอยยิ้มแห่งความโกรธ แต่เป็นรอยยิ้มแห่งความสง่างาม ความสงบ และความชนะที่เต็มเปี่ยม คืนนี้ คฤหาสน์นี้ และทุกความลับของมัน อยู่ในมือฉันอย่างสมบูรณ์ ฉันก้าวไปยังหน้าต่าง มองออกไปยังสวนกว้างและสนามสะท้อนแสงจันทร์ ความเย็นของลมพัดผ่าน แต่ครั้งนี้ มันไม่ทำให้ฉันหวาดกลัว กลับทำให้ฉันรู้สึกมีพลัง พร้อมรับทุกสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น เรื่องราวทั้งหมด ทุกความลับ ทุกความเจ็บปวด ทุกอำนาจและการทรยศ จบลงตรงนี้ ด้วยความสง่างาม และความชัดเจน ว่าฉันคือผู้ครอบครองที่แท้จริงของทุกสิ่ง